อุ๊ย จะได้กินน้อยหน่าแล้วนะจ๊ะ น้อยหน่าพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ คือเรากินเสร็จแล้วเราก็เม็ดมาหวานๆเลยโรยไว้ไง คอยตัดแต่งกิ่งเขาไม่ให้เขาสูง เราจะได้เก็บกิน เวลาตัดแต่งเสร็จเอาใบเนี่ยไปทำน้ำหมักไล่แมลงฆ่าแมลง เขาไม่ได้ไล่นะเขาฆ่าเลยนะ ขนาดเหายังตายหมดหัว เข้าใจใช่ไหม เนี่ยขนาดเหายังตายหมดหัวเลย หลายคนน่าจะเคยผ่านประสบการณ์ อันยิกยิกยิกจักยิกยิกยิกจัก คัน แม่เนี่ยเอาใบน้อยหน่านี่มาตำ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 แล้วก็เอาเหล้าขาวมา หมัก เสร็จแล้วก็มาหมักหัวพวกลูกๆไง พี่ตุ้มเนี่ยเราเนี่ย ขอโทษนะเหาเต็มหัว หลายคนก็มีประสบการณ์ตรงนี้อยู่แล้ว เฮ้ยได้กินลูกเดียว จริงๆอ่ะอย่างที่บอกน้อยหน่าเขาถ้าเขาติด ดอกแล้วเนี่ยพยายามอย่าให้น้ำ ไม่งั้นร่วง เดี๋ยวดูซิ มีอีกเปล่า ถ้าเขาไม่ได้ผสม เขาจะ เนี่ย เขาจะฝ่อ แล้วก็ร่วงไป แค่เห็นติดลูกเดียวก็ดีใจนะสำหรับคนรักการปลูกเนี่ยใช่ปะ คนรักการปลูกเนี่ยเห็นเนี่ยมันดีใจ เนี่ยใครชอบกินน้อยหน่าพันธุ์อะไรก็ไปซื้อมาแล้วก็เม็ดมาวันๆปลูกไว้ในกระถางก็ได้ กระถางเล็กๆก็เอาไว้ เอาใบ ไปทำน้ำหมักไล่แมลงอย่างเนี้ยใบน้อยหน่า ขี้เหล็ก พวกที่มีสารพิษ คะน้าเม็กซิโกเงี้ยมันจะมีสารไซยาไนด์ เอามาสักรวมกัน3กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1กิโลใส่น้ำให้ท่วมๆแล้วหมักเอาไว้ทิ้งเอาไว้สัก15วัน กรองเอาแต่น้ำแล้วก็ เอาไปฉีดพ่น เอาไปลดราดลงพื้นก็ได้ มันฆ่าพวกแมลงได้เป็นอย่างดีปลวกมดอะไรเงี้ย หลายคนรู้แล้วหลายคนยังไม่รู้ อันนี้จากประสบการณ์ในการทำพวกน้ำหมักสารพัดน้ำหมัก ไล่แมลงน้ำหมักฆ่าแมลง มันเห็นผลดี พืชผักของเราถ้าปลูกแบบปลอดสารน่ะมันจำเป็นมากเลยที่จะต้องดูแลอย่างดี เพราะเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีและไม่ใช้สารเคมีฉีดพ่น เนี่ยต้องตัดเดี๋ยวเราก็จะมาตัดแต่งให้เขา เตี้ยๆ ถ้าใครอยากให้ได้ร่มก็ปล่อยเขาสูงอยากได้ร่มเงาไงก็ปล่อยเขาสูงได้ เนี่ยเดี๋ยวมาตัดตรงนี้ดีกว่า แล้วเอาใบไป รูดอันเนี้ยเอาใบไปรูดใส่กระถางก็ได้ถ้ายังไม่ได้หมัก หลายคนไม่ได้ทำน้ำหมักใช่ไหมก็สามารถเอาเด็ดใบแล้วรูดแล้วไปใส่ในกระถางที่ เราต้นไม้ต้นไหนที่รักที่ชอบก็เอาใบไปใส่เลย รูด ใบแล้วก็เอาไปใส่เลย ร้อยเขาย่อยสลายนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาช่วยกำจัด ฆ่าพวกแมลง ตัวอ่อนต่างๆมันมีสารพิษอยู่ ไปแล้ว ดูแลสุขภาพให้ดีๆชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอหนึ่งสมองสองมือทำ มุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรง ทำไป ไปละ แค่นี้นะพอดีเห็น น้อยหน่าโผล่มาลูกดึงดีใจดีใจ แต่หลังจบคลิปไปไม่รู้มันจะร่วงไปหรือเปล่า <laughs> แค่นี้นะ